เอาละครับคู่แรกครับ ดูว่าใครจะได้แจ้งเกิดก่อนกันครับ แม่ซิกแพคมัดกล้าม
ครับซ้ายพเนจรโอ้โหทวันดวนลี่ครับดวนสมชื่อเลยครับ เปิดฉากตะลุมบอลโอ้โหอย่างนี้ไม่น่าจะครบยกเลยครับดูจากการออกอาวุธ
ตั้งศอกลากศอกมาจากเวียดนามเลยครับอ้าวแล้วครับอามนะครับ
ขยับไปต่อย ใส่กันแหลกแล้วครับไม่มีใครถอยไม่มีใครยอมใครครับ ซ้ายมาแล้วครับซ้ายพเนจรครับก้องฤทธิ์ชอชนานันท์หลุดครับเจอกับปั้นซ้าย โอ้โหดึงจังหวะต่อยยอดเยี่ยมครับก้องฤทธิ์ชอชนานันท์
ซ้ายกับขวาเอาโดนกำปั้นแล้วย่อแล้วสับย่อแล้วสับ ย่อแล้วสับมามีศอกสวนเหมือนกันครับ
ไม่กลัวโดนสวนเลยครับปักศอกเข้าไปก้องฤทธิ์ว่ายังไงครับสวนคืน
โอ้ยเอาก็มาดิครับแบบนี้ก็มาดิครับ
โอ้ยโอ้ย
กลัวเสียที่ไหนเล่าเอา โอ้โหเด็ดมวยเดือดโอ้
ไปแล้วครับหมัดซ้ายครับ
ย
นี่แหละครับเจอไปแล้วครับดวนลี่
ครับอย่าไปดูที่ซิกแพค สูงต่ำดำขาวนี่ไม่เกี่ยวโอ้ยศอกกลับ
อ้าวอ้าวอ้าว
แลกศอกสงครามศอก สงครามศอกโดนศอกกลับมัน
เจอเข้าไปแล้วหนึ่งนับครับแป้กระโดดปักศอกฤาษีบทยาเจอศอกของก้องฤทธิ์เข้าไปอีก
ไส้เลยครับเอาครับจิ้มซ้าย จิ้มซ้ายสับซ้ายดวนซ้าย
โอ้โห
ซ้ายกับ ได้นับแค่หนึ่งแต้มแล้วดูอาวุธครับดูอาวุธ ดูอาวุธ อาจจะบวกหนึ่ง หรือจะลบหนึ่งครับเอาครับต่างคนต่างเติมเข้าไปเติมเข้าไปมา
แม่ทางด้านของดวนลี่เดินเฉยๆเอื่อยๆโดนเนี่ยแหละครับซ้ายของก้องฤทธิ์ไปอีกแม่อีกคนหนึ่งต่อยอีกคนหนึ่งสับครับมาเอาสวนกันเข้าไปอาวุธมีเท่าไหร่ออกกันเข้ามาโอ
โอ้้
ย
ย
ลงไม่ลงร่วงไม่ร่วงครับ
กรามอยู่ไหนกราม
ฟันศอกแลกหมัดกันดุเดือดครับอ้าวต่อเข้าไปครับต่างคนต่างสับต่างคนต่างศอกโอ้โห มาสลับกันครับคนละทีใครทนได้ วางแข้งซ้ายอ้าวแม่อยู่ติดมุมแล้วครับดวนลี่อยู่หน้าบ้านตัวเอง ว่ายังไง
ไปคำแล้วฟันคำแล้วฟันอ่ะ
โอ้ใช้แรงเยอะทั้งคู่ครับโอ้โห
โอ้ย
บัดซ้าย แม่กระเด็นไปติดที่มุมครับแต่ว่ายังออกบัตรโต้อ้าวไปซะแล้วครับโอ้โห
อ้า ว ว้า
ยังไงครับ what happened ครับอะไรเกิดขึ้นครับ
ยาวเหยียดเกียรติบรรจงไปแล้วมึง
โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
สมราคาครับ
คู่แรก กันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับไล่ต่อยมันๆนะครับไล่ต่อยเพลินๆแต่ยังไงครับโดนยังไงครับ
โอ้ยตอกประตูปิดฝาโลงไปแล้วนะครับฟื้นขึ้นมาอีกครับดูสิครับ เปี้ยงเดียวครับโอ้โหสลบเหมือดเลยครับ ใครจะไปนึกครับ แม่ ฝนตกหน้าแล้งหิมะตกในทะเลทราย